เอาต่อเนื่องครับพี่น้อง ต่อเนื่อง เราจะเอายังไงกันต่อมันต้องเปิด
ฟองไปฟองเลยได้
ฮะทางนี้ทางนี้ว่ามีดินทางนี้ว่ามีหินบ่
จะไปเหนือซื้อทางประเทศ
เดี๋ยวจะได้เฮ็ดโลดลูกเฮ็ดโลด เฮ็ดโลด
แค่อยู่บ่นั่น
โอ้ย
เดี๋ยวมาห้องมาเกิน
อะไรแค่ ไอ้โอ้กันผู้ป่วยดิวะ
กกอยู่ค่ะ
โอ้ยเอาเฮ็ดได้ก็เฮ็ดโลด เฮ็ดเลย
เฮ้ย
เดี๋ยว อะไปเสียร่างกะ
อ่ะเรียนเข้าไปรถเจ้าก็รถดำเด้อ
หมูพิจารณ์เนี่ยที่แพงเอาลงเลยไปไหนมองไหนเอาลงโลด
กินน้ำก่อน
เอาอีกคือเก่าครับพี่น้อง ตามสูตรโอ้ เดี๋ยวกำลังทำการบืนครับ เละมันโจกได้สาหน่อยหน่อยหน่อยนึงละ
มามา
ทางรถไปให้แกนแห้งเดียว
โอ้ย งานงอกครับงานงอกเหมือนเดิม ปีนี้บุหัวเป็นหยังติดลมแล้วติดลมอีกครับพี่น้อง
ไปย้อนบุหงง่ายเนาะ
เอา มามาอีกตั้งหนึ่งได้ชีวิตแล้ว
ว่างว่างนั้นเป็นโพดเลยลูก
อันนี้ครับ
ว่างสุดเรื่องถึงเป็นโพดเลย มันยังอยู่บ่
มีอยู่มีหินอยู่
ไปบอกให้ไปโดด เดี๋ยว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  เดี๋ยว เจ้าจะพบว่า
เนี่ยโมเห็นครับ โอ้ย เอา รวมด้วยช่วยกัน ตายแต่คนหนึ่ง
เอาคนแน่เอาคนแน่
<laughs> ลุยน้ำแห่งสามเสือพูดครับพี่น้องคู่ตาบุจอดอยู่ข้างใน แต่ว่าตอนนี้เขาเข้าไปวันใด แต่ว่าได้ยินเสียงหินอยู่นะครับได้ยินเสียงหินก็ดีใจอยู่ดอก เมื่อก่อนนะครับที่ผมเอาสองร้อยไป ทำการซอยเหลือรถเกี่ยวรถเกี่ยวอุ่มใหญ่นะครับเอาสองร้อยไปก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน เกือบติดลมเหมือนกันแบบนี้ละนะครับ ครั้งนี้ <laughs> อร่อยสามหามาขั้นหน่อยก็เก่า แต่นักหน่อยลงก็เก่านะครับ กระติดอีกคือเก่า อืม <laughs> โอ้ยนะครับพี่น้อง เป็นอยากหลาย ปีนี้ ฝนมันมาลาครับฝนมาช้านะ ดินมันท่านอิ่มน้ำปันใด ก็เลยเป็นแบบนี้ละเป็นเหลวๆเบิดนะครับพี่น้องเอา ก็เห็นใจเบิดทุกทีมงานนะครับเออรถเกี่ยวก็ติดลมตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนเช้านะครับตั้งแต่แปดโมงเช้า เอากะ ว่ามันโทรหานะครับผมกับค่าแลนแลนทางอยู่นะครับวิ่งลูกลังอยู่ ก็ตอนนี้ ก็มาช่วยนะครับบ่มากก็บ่ได้คนบ้านเดียวกันนะครับพี่น้องกันเนาะก็มาช่วยนะครับแต่ว่า รถเจ้าของก็ตามที่เห็นนี่แหละพี่น้อง <laughs> จิกเบิ่งอยู่ใกล้ๆนะว่าเป็นหยังกับพ่อยางไปลมบัวเลย โอมไปสุกดากไหมล่ะ โอ้ เดี๋ยวเปิดนาออกก่อนนะครับพี่น้องนาสิน่าจะไม่มีปัญหานะผมคิดว่านะเพราะว่า มัน มีการดึกกี่ต้มด้วยกันพร้อม ว่าแม่นสีง่ายครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าสิบ่ยากนะครับแต่ว่า เอ๊ะมาแค่เอาคูโบต้าขึ้น <laughs> บ่แม่นครับ งานงอก ยากเหมือนกันครับ เอามามาลูกมา มาลูกมามามีมา เฮ้ยเนาะ จะไม่อยากติดลมดี เห็นแต่เขาฮิตกันหลายเอา สูสีแล้วครับ ยืนหินได้แล้ว เอาขึ้นขึ้นขึ้น เอาได้ไม่ยุค่าครับ ห้องยืนครับ ขึ้นลูกขึ้น อืมอยู่ข้ากะฮัก <laughs> ได้แล้วแหละขึ้นเลย ยกยกล้อขึ้นเลยเอา ขึ้นมา เอาขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้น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 มา ลงไปยัง <laughs> ไป นี่แค่นี้มันไก่ทางลูกลังครับ โอ้ยรถลากมาใหม่ๆ <laughs> ออกลอก เรียบร้อยครับ ภารกิจช่วยเหลือตัวเองขึ้นแล้วนะครับ โอ้ เพื่อจะขึ้นได้ก็ทุลักทุเลครับ นี่พี่น้องห้อยขึ้นห้อยลง ปวดเป็นสาเลย เอาป่ามาปล่อยวันพี่นาก็บอกรถเกี่ยวมาลงมองนี้อีกเลย พี่ ฮะ
เอา
<laughs>
อยากต้องเอา จะไหนเดี๋ยวไปซอยรถเกี่ยว เดี๋ยวไปทางไหนบัด
หาหมองจิกเบิ่งกัน
ไปจิกมัน มองมันไก่พวกใหม่นั่น นี่ ลองไปที่หน้าไป
อยู่ อยู่หันนั่นก็ไผ่ลาวลงเลยตัวนั้นเนาะ
แม่นมองมันพอสีพ่อได้ห้องรอมันหามันเป็นหยังไง
เราไม่ให้มีโก้
อยากเพิ่ม
เรียบร้อยครับภารกิจซอยเหลือเจ้าของครับขึ้นแล้ว รถเจ้าของยังรถเกี่ยวครับบัดนี้ เหลือรถเกี่ยวนะครับเดี๋ยวไปดู ลาดลาวก่อน นะครับ
เพราะว่าเพราะว่ามีกงใหม่แน่เพราะเพราะเพราะได้ชี้กงนานี่ทุกงวด
เรียบ ครับ ครับ เรียบร้อยครับสลับเอาตัวเองขึ้นนะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ